เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ โจทย์ใหญ่ของมหาวิทยาลัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะ ไม่ใช่แค่การสอนความรู้ในห้องเรียน แต่คือการสร้างบัณฑิตที่พร้อมจะทำงานจริงได้ทันทีที่ก้าวออกไป แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะครับ ให้การสอนของเรามันไปไกลกว่าแค่การบรรยายหน้าชั้นเรียน นี่คือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ครับ คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย เพราะเป้าหมายสุดท้ายที่เราอยากเห็น ไม่ใช่บัณฑิตที่ท่องจำทฤษฎีได้เป๊ะๆ แต่คือบัณฑิตนักปฏิบัติครับ คนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นทำงานร่วมกับคนอื่นได้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าวิธีการสอนแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน อาจจะไม่พอแล้วก็ได้ ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพรวมกันก่อนเนาะ จริง ๆ แล้วกลยุทธ์การสอนมันไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับ จากคู่มือที่เรานำมาสรุปให้ดูกันในวันนี้เนี่ย สามารถแบ่งแนวทางหลักๆ ออกได้เป็น 5 รูปแบบด้วยกัน นี่ครับ ทั้ง 5 กลยุทธ์ที่เห็นอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่การสอนตรงๆ ไปจนถึงการเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่ละอย่างก็มีข้อดีแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าตัวที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ คือตัวที่ไฮไลท์ไว้เลยครับ การสอนแบบปฏิสัมพันธ์ เพราะมันตอบโจทย์การสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติได้ดีมากๆเลย เอาละครับ มาเจาะกันเลยดีกว่า หัวใจของการสอนแบบปฏิสัมพันธ์เนี่ย จริง ๆ มันมีแค่ 2 คำเองครับ คือการมีส่วนร่วมและการทำงานร่วมกัน ซึ่งเป็นทักษะที่โอ้โห ตอนนี้ทุกองค์กรตามหาตัวกันให้วุ่นเลย แล้วที่น่าสนใจคือ มันไม่ใช่แค่แบบมานั่งคุยกันเฉยๆนะครับ แต่มันคือการออกแบบกิจกรรมที่แทบจะบังคับให้ผู้เรียนต้องสื่อสารกัน ต้องทำงานเป็นทีม และก็ได้พัฒนาทักษะทางสังคมไปในตัวเลย ไม่ว่าจะจับกลุ่มเล็ก หรือทำกิจกรรมร่วมกันทางคลาสก็ตาม แล้วเราจะทำให้เกิดการปฏิสัมพันธ์แบบนั้นได้ยังไง มาดูเทคนิคแรกกันเลยครับ ทรงพลังมากๆ เรียกว่าการแก้ปัญหาหรือ problem solving มันคือการเปลี่ยนบทบาทของผู้เรียนเลยนะ จากคนที่นั่งฟังเฉยๆ ให้กลายเป็นคนที่ต้องลงมือใช้ความรู้เพื่อหาทางออกจริง ๆ กระบวนการแบบนี้มันดีมากๆเลยนะ เพราะมันเหมือนการโยนผู้เรียนเข้าไปในสนามจริงเลยครับ ไม่ใช่การเรียนทฤษฎีจากหนังสือ แต่เป็นการจำลองสถานการณ์ที่ต้องฝึกคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ ภายใต้โจทย์ที่ซับซ้อน เหมือนกับตอนที่ต้องทำงานจริง ๆ เลย มาต่อกันที่เทคนิคที่ 2 ถ้าเมื่อกี้คือการใช้ความรู้ที่มีอยู่มาแก้ปัญหา อันนี้จะต่างออกไปครับ กลุ่มสืบเสาะคือการสร้างความรู้ใหม่ขึ้นมาเองเลย นี่คือเครื่องมือที่ทำให้นักศึกษาได้สวมบทบาทเป็นนักวิจัยตัวจริงเสียงจริง ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่เราจะฟังอาจารย์บรรยายเรื่องหนึ่งยาวๆ เราแบ่งกลุ่มเลย กลุ่มนี้ไปศึกษาเรื่องผลกระทบทางเศรษฐกิจ อีกกลุ่มไปดูผลกระทบต่อชุมชน แล้วเอาข้อมูลที่หามาได้มาแลกเปลี่ยนกัน โอ้โห ความรู้ที่ได้มันจะลึกกว่าการนั่งฟังเฉยๆ เยอะเลยครับ เทคนิคที่ 3 นี่อาจจะดูเหมือนเล่นๆ นะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ย การแสดงบทบาทสมมุติ มันคือเครื่องมือสร้างความเข้าอกเข้าใจหรือ empathy ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ ซึ่งเป็นทักษะที่ขาดไม่ได้เลยในโลกการทำงานปัจจุบัน ลองนึกดูสิครับ การฝึกเจรจาต่อรอง การให้คำปรึกษา หรือการลองไปสวมบทเป็นคนอื่นดู ทักษะแบบนี้เนี่ย อ่านในหนังสืออย่างเดียวทำไม่ได้แน่นอน มันต้องลองทำจริงเท่านั้น ซึ่งมันมีค่ามหาศาลเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในสายอาชีพไหน เอาล่ะ เราคุยเรื่องทฤษฎีกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้พอเอาไปใช้จริงล่ะ มันจะออกมาเป็นแบบไหน เพื่อให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ เรามาลองดูตัวอย่างการประยุกต์ใช้เทคนิคเหล่านี้ กับคณะเทคโนโลยีการเกษตรกันดีกว่า ดูในตารางนี้สิครับ ชัดมากเลย อย่างการแก้ปัญหาใช่ไหมครับ เราก็อาจจะยกเคสจริงมาเลย ฟาร์มแถวนี้ผลผลิตตกต่ำจะทำยังไงดี หรืออย่างการแสดงบทบาทสมมุติก็น่าสนุกเลย ลองให้สวมบทเป็นเกษตรกรกับพ่อค้าคนกลางมาต่อรองราคากันดู เห็นไหมครับ ทุกเทคนิคเนี่ยมันเปลี่ยนเรื่องยากๆในตำราให้กลายเป็นประสบการณ์ตรงได้หมดเลย มาถึงตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะครับ เพราะว่าการจะใช้เทคนิคพวกนี้ให้ได้ผลเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนกิจกรรมในห้องเรียนนะ แต่มันคือการเปลี่ยนบทบาทของอาจารย์ผู้สอนไปเลย ภาพนี้อธิบายได้ดีที่สุดเลยครับ จากเดิมที่อาจารย์เป็นเหมือนผู้รู้บนเวที หรือที่เขาเรียกว่า sage on the stage ที่คอยบอกทุกอย่าง ก็ต้องเปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้แนะแนวข้างสนาม หรือ guide on the side คือคอยกระตุ้น ตั้งคำถาม แล้วก็ปล่อยให้ผู้เรียนเขาได้ค้นพบคำตอบด้วยตัวเอง และนี่แหละครับ คือบทสรุปที่สำคัญที่สุด มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลิกบรรยายไปเลยนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่การสอนที่ดีที่สุด มันคือการผสมผสานครับ เหมือนเชฟเก่งๆ ที่รู้ว่าจะต้องหยิบวัตถุดิบชิ้นไหนมาใช้ตอนไหน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับเป้าหมายในแต่ละครั้ง สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ไว้ให้คิดกันนะครับสำหรับอาจารย์ผู้สอนทุกท่าน ในคลาสหน้าจะมีเทคนิคเชิงปฏิสัมพันธ์แบบไหน ที่จะถูกหยิบไปลองใช้ เพื่อเริ่มต้นสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติคนต่อไปของเรากันครับ